ต่อไปนะครับเรามาดูตัวดำเนินการกำหนดค่านะครับ ตัวดำเนินการการกำหนดค่านะครับอ่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ใช้กำหนดค่านะครับ มาดูก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับอ่าเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เท่ากับอ่า c เท่ากับ a บวก b อ่าอันนี้ก็คือปกติแล้วต่อไปบวกเท่ากับอ่าบวกแล้วก็เครื่องหมายเท่ากับนะครับ เวลาเราเขียนเช่น c บวกเท่ากับ a มันก็จะหมายความว่า c เท่ากับอะไร c บวกอยู่กับ a อันนี้ก็เหมือนกัน c ก็เท่ากับ c ลบอยู่กับ a นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน มันก็เท่ากับ c คูณอยู่กับอ่า c เท่ากับ c คูณอยู่กับ a นะครับ ต่อไปอ่าตรงนี้นะครับ เอออ่ะตัวนี้นะครับ ตัวหารเมื่อกี้เป็นตัวหารอ่ะเอาตัวยกกำลังนักเรียนง่ายๆ ถ้ามันเขียนแบบนี้ เวลานักเรียนเขียนนักเรียนอ๋อ c แสดงว่า c เนี่ยต้องอยู่หน้าเครื่องหมายเท่ากับ และ c ก็อยู่เครื่องหลังเครื่องหมายเท่ากับอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายตัวดำเนินการนะครับมันก็จะกลายเป็น a อ่าจำไว้ถ้าเป็นแบบนี้คือไอตัวเนี้ยอยู่หน้าเครื่องหมายเท่ากับ และไปทำตัวเนินไปทำกับตัวดำเนินการหลังเครื่องหมายเท่ากับอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าอันนี้คือตัวดำเนินการเปรียบตัวดำเนินการกำหนดค่านะครับ มาดูข้อนี้ดูตัวอย่างนะครับ เช่นกำหนดให้ a เท่ากับ สิบ b เท่ากับ สาม นะครับอ่าบวกลบตรงนี้ c เท่ากับห้าเออ c เท่ากับห้าก็เป็นยังไง แสดงว่า c เท่ากับห้าเวลาตรงนี้ c บวกเท่ากับ a แสดงว่า c อยู่ c อยู่ข้างหลังเครื่องหมายหน้าเครื่องหมายเท่ากับหนึ่งตัว และ c อยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับหนึ่งตัว มันก็เท่ากับ c เท่ากับ c บวก a อ่ะข้อนี้ก็เหมือนกัน แสดงว่า c เท่ากับ c ลบ b เออยากเลยนะครับนักเรียนตรงนี้อ่ะต่อไปดูอันนี้อ่ะตรงนี้นะครับ ตรงนี้เวลาเราเขียนก็แสดงว่า c เท่ากับ c อ่า มอดูลัสก็คือการตัวหารเอาเศษนะครับกับ b อ่านะครับ อันนี้คือเป็นตัวดำเนินการการกำหนดค่านะครับ เดี๋ยวนักเรียนก็ลองไปทบทวนดูนะครับ